พี่โดนหลอก แล้วลมมันก็มาแล้วอะ ลมมันมาแล้วมันคงพัดหายกันไปหมดแล้วแหละ ถ้ามันหายมันก็หาย5 ยูโรนะคะ เพราะว่า กระเป๋าพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กไม่ได้เอากระเป๋าตังมาพี่ตุ๊กเลิกงานมาก็ยัดยัดยัดใส่กระเป๋ามาหมดเลยค่ะ ถ้ามันหายก็ช่างมัน5 ยูโรค่ะ โอเคค่ะ คุณมนเทียนหัวใจกอดๆนะคะ พี่เดินบอกว่าจ้าพี่สาวมนเทียน เปลี่ยนรูปจะไม่ได้เลยนะจ้าลุงนงบอกว่าเมื่อก่อนหลานตุ๊ก ก่อนมาทำ YouTube ไม่ได้สวยเลย เดี๋ยวนี้สวยขึ้นเยอะอ้าจริงๆเหรอคะลุง จริงเหรอคะ ก็คนโสดมันก็เป็นอย่างนี้แหละจ้า คุณมนเทียนหัวเราะก้ากๆคุณเทพบอกว่า ที่บอกว่าสวยอ่ะคือคุณตุ๊กคือคุณติ๊ก นะ ไม่ใช่โบสถ์โอเคค่ะแหมอุตส่าห์ดีใจนึกว่าเรา คุณเดือนบอกว่าหัวเราะก้ากๆหมาอ้วนหัวเราะก้ากๆคุณมนเทียนบอกว่า อย่างไม้เท้า ยังสาว ยังสาวอยู่เลยจ้า คุณหนึ่งบอกว่าหัวเราะก้ากๆหัวเราะก้ากๆตังหายเพื่อน ตังหาย หาย5 ยูโรใช่ไหม5 ยูโรที่มันหายไปใช่ไหม มันจะหาย5 ยูโรได้ยังไงอ่ะ ไม่มันใช่ เพราะว่าตุ๊กอะ ตุ๊กเก็บยัดใส่กระเป๋ายัดใส่กระเป๋ามาเลยค่ะ มันคงร่วงแหละร่วง5 ยูโรแหละ แต่ก็บ่เป็นอย่างดอก ให้มันหายไปแล้วก็ให้มันหายไป โอเคค่ะ เนาะเดี๋ยวตุ๊กจะลงไลฟ์สดแล้วนะคะ ก็ขอลงไลฟ์สดแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ที่อุตส่าห์มาให้กำลังใจตุ๊ก ตุ๊กพามาเที่ยวในสวนในบ้านในเมืองคนอื่นเขาเนาะ ยังมาแถมยังมาทำตังหายอีกโอ้ หัวใจจะวาย มันหายก็ช่างมันเถอะค่ะแค่นิดเดียวของนอกกายหาใหม่ได้ จะตั้งไหมล่ะเธอกล้อง จะตั้งไหมจะได้สวัสดีเพื่อนๆหน่อย อ่ะตั้งให้ฉันหน่อยนะกล้อง ฉันจะได้สวัสดีเพื่อนๆ เพื่อนๆ ตุ๊กมีปัญหานะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะเล่าปัญหาของตุ๊กให้ฟัง ตุ๊กอ่ะให้ประแจเพื่อนๆแล้วตุ๊กไปเยี่ยมคลิปของเพื่อนๆ แล้วตุ๊กคอมเมนต์เพื่อนๆไม่ได้นะคะ ตอนนี้ตุ๊กเอาประแจออกหมดแล้วค่ะ เพราะว่าตุ๊กไปเยี่ยมเพื่อนๆแล้วคอมเมนต์เพื่อนๆไม่ได้ค่ะ นะคะ ถ้าเอาประแจออกมันจะคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ลองแล้วนะคะ โอเคค่ะ มา โอเคค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวมาขอบคุณเพื่อนๆก่อนนะคะ ตุ๊กขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมช่องตุ๊กนะคะ แล้วก็วันนี้ตุ๊กก็พามาเที่ยวนอกสถานที่พามาเที่ยวนอกสวนนอกเมืองนอกบ้านนอกอะไรของตุ๊กเนาะตุ๊กพาเพื่อนๆมาดูการเป็นอยู่แล้วก็วัฒนธรรม แล้วก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่อยู่ในตัวอำเภอของตุ๊กนะคะ นี่แค่ตัวอำเภอนะคะ แต่ถ้ามันเป็นจังหวัดใหญ่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีอะไรสวยๆ อีกเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าในช่องของตุ๊กเป็นช่องกินเที่ยวน้องหมา แล้วก็ทำสวนแล้วก็มีความสุขไปวันๆนะคะ แล้วก็ไร้สาระไปวันๆค่ะ นั่นแหละ ตุ๊กก็เลยอยากพามาเที่ยวบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเข้าสวนแล้วก็นอนค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยกมือขึ้น bye bye ได้เลยค่ะ ยกมือขึ้น bye bye คือความหมายว่าฉันรักเธอ ฝรั่งมองอยู่เขาว่าบ้า เอาโอเคค่ะ ยกมือขึ้น bye bye เลยค่ะคุณเทพบอกว่าพี่ตุ๊กสุดยอดมากมากเลยนะคะเดี๋ยวจะเต้นให้ดูบุ้ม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 โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวตุ๊กไปดูในคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ทิ้งจดหมายน้อยไว้ในคลิปนะคะ แล้วตุ๊กจะไปเยี่ยม แล้วตุ๊กจะไปดูเพื่อนๆในคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อนๆ